ขอเจริญพร มื้อนี้จะพาเที่ยวชมสถานที่จอดรถของสำนักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์ นี่ก็เป็นลานจอดรถ นี่ก็เป็นป้ายวัด ลานจอดรถตอนนี้ ทางวัดกำลังเฮ็ดหม่องจอดรถอยู่นะ ต่อไปหม่องที่เห็นอยู่นี่ก็สิเฮ็ดเป็นมุงหลังคานะ เพราะว่าซื้อท่อมาแล้วก็สิตั้งเสา ยาวไปจนสุดพระจนฮอดทางเข้าพู้นนะ เวลารถมาก็จะได้มีฮ่มจอดก็แวะเข้าจอดนะ ตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้างนะ ที่ตั้งของพระพุทธรูป เพราะว่าสิย้ายพระพุทธรูปสี่องค์นี้ออก ไปตั้งอยู่พุ้น เฮ็ดน้ำตกพร้อมอย่างดี เวลาแนมไปก็จะได้เห็นนั่งเรียงกัน องค์หนึ่งก็จะขึ้นไปประดิษฐานไว้เทิงหน้าผาพุ้นน่ะ เทิงวัด ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่ นี่คือสถานที่จอดรถของวัดนะ นี่เป็นสถานที่จอดรถของวัด ซึ่งอยู่ข้างในวัดนี่ก็มีสถานที่พอได้คนมาเที่ยวอยู่ ย่างก็สิเบิดมื้อพุ้นละ เพราะว่าก็เป็นหน้าผา เป็นพะลานหินนะ คันย่างไปทางถ้ำก็ไปกราบหลวงพ่องาม ไปไหว้พระเจดีย์พรหมประดิษฐ์ชัยมงคลนะ สีขาวอยู่หน้าถ้ำ เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ฤาษีนะ ถ้ำฤาษีนะ อยู่ระหว่างต้นโพธิ์หม่องน้ำไหลน่ะ อยู่หั่นอยู่หน้าผาก็จะมีน้ำไหลหั่นตลอดปีนะ ทางวัดเพิ่นก็ใช้น้ำนั่นละ ใช้อาบใช้หยัง ส่วนนั้นก็แนมไปเห็นยอดนั่นก็เป็นยอดเจดีย์นะ ทางวัดกำลังเฮ็ดอยู่ บ่ทันแล้ว แต่ว่าก็เป็นทรงเรียบร้อยละ ฮอดยอดแล้ว เหลือแต่แต่งนะ เหลือแต่แต่ง เหลือแต่ประดับกระจก ติดกระจกติดแก้วนะ ในโอกาสหน้าก็จั่งสิไปถ่ายข้างในบนหน้าผาให้เบิ่งนะ เพราะว่าอยู่วัดนี่ก็มีหน้าผา ทางหน้าผาก็มีหลวงพ่อสังกัจจายน์ พระอุปคุตนะ พระเทพดงขวาง อยู่ใต้พระเทพดงขวางก็เป็นถ้ำ เฮาลอดไป แล้วก็มีพระประจำวันเกิดนะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ซึ่งก็ได้จ้างช่างทางบ้านนากระเดามาแกะไว้นะ เจ็ดอัน เจ็ดวันเกิดนะ ตอนนี้วัดก็กำลังสร้างหม่องตั้งพระ กำลังฉาบ อีกประมาณ 2-3 มื้อก็แล้วนะ ก็จะได้เฮ็ดเป็นลายขอนไม้นะ ประดับประดาไป นี่เป็นทางเข้าไปวัดนะ ลอดเข้าไปใต้ปากพญานาคตัวนี้ล่ะ มาก็ลอดอยู่ในปากพระก็มีติดพระพุทธรูปหลาย ญาติโยมเพิ่นมาถวายก็เอาไปติดในหั่นล่ะนะ นี่คือสถานที่ของสำนักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์ มื้อนี้ก็พาเบิ่งบริเวณลานจอดรถนี่แหละ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาเบิ่งทางพลานหน้าผา หม่องนี้ก็เฮ็ดเป็นน้ำตกคือกันครับ อันแรกน่ะที่แล้วแล้วนะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ เวลาถืกแดดน้ำมันก็สิไหลวนอยู่หั่น ตัวนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่นะ อันนี้ก็สิยกพระองค์สีขาวมาตั้งนี่นะ หลวงปู่ขาวประทานพรนะ อีกฝั่งทางบนก็สิเอาหลวงพ่อสัตตนาคนะ องค์ที่เป็นพระนาคเจ็ดเศียรนะมาตั้งนะ ค่อยๆ ไป นี่ก็เป็นลานจอดรถ ช่วงพระตะเว็นตก ยามแลง เอา ในท้ายคลิปนี้ก็พาเที่ยวชม พาเบิ่งลานจอดรถนะ เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมญาติโยมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่ เราจะได้ติดตามในโอกาสหน้า เทื่ออาตมามีเวลาว่างเยอะกว่านี้ก็สินำธรรมะมาเผยแผ่ นำธรรมะมาเทศน์ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของรูปขันธ์ อินทรีย์ อายตนะนะ หมุนเวียนอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เทศน์ระดับสูงดอก ก็เทศน์อยู่ในระดับเรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้า ธาตุหก จั่งซี้ ธาตุสี่ ธาตุห้า ธาตุหกไป อายตนะ 12 หมุนเวียนอยู่นี่ หรือว่าธาตุ 18 อิหยังพวกนี้ ก็วนเวียนนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ หรือว่าอินทรีย์ 22 ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสิมีโอกาสก็สิมาธรรมเทศนาในโอกาสต่อๆ ไป ในคลิปนี้ก็ขอลาญาติโยมไปก่อน ขอเจริญพร